เปิดโลกการลงทุนโดยธนาคาร CIMB ไทย
ไทยออยล์
การเงินธนาคาร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ
ค่ะคุณแพนคะสัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าจะต้องจับตานะคะตัวเลขของการเติบโตทางเศรษฐกิจใน
ค่ะ
quarter ที่ 3 ของทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะถือว่าวันนี้เนี่ยนะคะมีการประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวเลข
ค่ะ
GDP นะคะหรือว่าทิศทางของเศรษฐกิจการขยายตัวในไตรมาสที่ 3 ของญี่ปุ่นนะคะซึ่งถือว่าสร้างความผิดหวังพอสมควรค่ะในขณะเดียวกันนะคะถ้าหากว่ามองไปที่ GDP ของบ้านเราประกาศออกมาในไตรมาสที่ 3 นั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 0.6% นะคะซึ่งยังเป็นทิศทางของการชะลอตัวโดยที่ประเมินกันแล้วนะคะปีหน้า 2558 ค่ะยังมีทิศทางของการเติบโตอยู่นะคะเดี๋ยวมาติดตามในเนื้อหาของรายการกันแต่ถ้าหากว่าใครค่ะติดใจนะคะในเรื่องของการวางแผนการลงทุนถ้าหากว่าประเมินแล้วนะคะทิศทางเศรษฐกิจในรอบระยะเวลานี้จะมีแผนการลงทุนอย่างไรที่ตอบโจทย์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่มีเงินลงทุนมากๆเนี่ยสามารถที่จะรวบรวมเงินนะคะจากผู้ที่มีเงินในจำนวนหลัก10 ล้าน 50 ล้านเนี่ยนะคะสามารถที่จะไป ลงทุนนะคะในรูปแบบของ private fund ได้นะคะแต่ว่ามันจะตอบโจทย์การลงทุนอย่างไรค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปหาอ่านกันในวารสารการเงินธนาคารฉบับประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของ private fund ที่จะมาพูดคุยกันว่าเนื้อหาการลงทุนรายละเอียดนั้นจะเป็นเช่นไรเราสามารถที่จะเอาเงินจำนวนมากนี้ไปฝากให้กับผู้จัดการกองทุนและเขาจะไปบริหารจัดการอย่างไรนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะสำหรับผู้โชคดี 5 ท่านนะคะที่ส่งเข้ามาในแฟนเพจของเรา Money AEC PLUS ค่ะก็สามารถที่จะเข้ามาแนะนำติชมหรือแม้กระทั่งแชร์เรื่องราวของการลงทุนของท่านเองนะคะฝากไว้ทิ้งใต้ภาพค่ะแล้วเราก็จะจัดการส่งตรงถึงท่านเลยนะคะสำหรับผู้ที่โชคดี 5 ท่านที่เลือกมาสำหรับคอมเมนต์ที่ถูกใจเราค่ะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าแล้วถ้าหากประเมินทิศทางของการลงทุนในช่วงระยะเวลานี้อย่างที่บอกไปค่ะว่าทิศทางของเศรษฐกิจญี่ปุ่นนั้นออกมาไม่ค่อยดูทีท่าไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นักนะคะบรรยากาศการลงทุนนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะและจะผูกพ่วงเข้ามาในทิศทางของตลาดหุ้นเช่นไรกันบ้างไปพูดคุยกันค่ะจากทางด้านของคุณวราพรวิบูลย์คณารักษ์นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ KT Simico ค่ะสวัสดีค่ะคุณวราพรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะจากการประเมินทิศทางของเศรษฐกิจนะคะเปิดเผยออกมากันตั้งแต่ต้นสัปดาห์แบบนี้ในช่วงเช้าถือว่าเป็นข่าวร้ายด้วยซ้ำไปสำหรับ GDP ของญี่ปุ่นเราประเมินอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ GDP ของญี่ปุ่นนะคะ ในไตรมาสที่3เนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้เศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยเข้าสู่ภาวะถดถอยทางเทคนิคนะคะ หลังจากที่ไตรมาสที่2เนี่ยก็ติดลบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าดูลงไปในรายละเอียดจะเห็นว่าสาเหตุสำคัญเนี่ยนะคะก็เป็นผลมาจากการที่ รัฐบาลเนี่ยมีการปรับเพิ่ม consumption tax ในเดือน เมษายนที่ผ่านมานะคะก็เลยส่งผลให้ เกิดการชะลอตัวนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยไอ้ตัว สินค้าคงคลังในภาคเอกชนเนี่ยค่ะก็มีการปรับตัวลงอย่างรุนแรงด้วยนะคะฉันมองว่าด้วยเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยต่ำกว่าที่คาดเนี่ยนะคะใน ที่ผ่านมาเนี่ยทั้ง รัฐบาลญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ธนาคารกลางญี่ปุ่นเองเนี่ยนะคะก็ มีเป้าหมายที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะเมื่อฟื้นนะคะเพื่อฟื้นเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะคะ โดย BOJ ก่อนหน้านี้เมื่อการประชุมเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับตลาดนะคะด้วยการปรับเพิ่มวงเงินมาตรการอัดฉีดนะคะทาง QE ออกมานะคะ ซึ่ง ทางฝั่งรัฐบาลเองเนี่ยนะคะก็ยังมีประเด็นนะคะในเรื่องของการที่จะขยับนะคะในเรื่องของภาษีนะคะมูลค่าเพิ่มขึ้นอีก 2% นะคะซึ่งถ้าหากว่าภาพเศรษฐกิจออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะเชื่อว่าคงมีแนวโน้มนะคะที่จะชะลอการตัดสินใจในเรื่องนี้ออกไปนะคะในการที่จะปรับเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มจาก 8% เป็น 10% นะคะในขณะที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นซึ่งเพิ่งเซอร์ไพรส์ตลาดไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะคะก็อาจจะในการประชุมในรอบเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะก็อาจจะ เพียงแค่ออกสารนะคะเน้นย้ำนะคะถึงการที่จะดำเนินนะคะมาตรการผ่อนคลายทางการเงินอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจญี่ปุ่นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราเชื่อว่าเม็ดเงินนะคะในแง่ของสภาพคล่องเนี่ยนะคะ จะยังมีอย่างต่อเนื่องและในขณะเดียวกันเนี่ย ทางญี่ปุ่นเองเนี่ยนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจากการดำเนินมาตรการที่ผ่านมาก็ส่งผลให้บริษัท ส่งผลบวกนะคะต่อเรื่องของการอ่อนค่าของเยนนะคะแล้วก็ทำให้กำไรของบริษัทจดทะเบียนในญี่ปุ่นเนี่ยเติบโตนะคะถึง 15% นะคะเมื่อเทียบกับปีก่อนนะคะซึ่งเพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่ของบริษัทจดทะเบียนในญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมาจากภายนอกประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยนะคะปรับตัวขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นตลาดหุ้นนำตลาดโลกนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะแต่ในปัจจุบันถ้าเราดูนะคะระดับการซื้อขายนะคะที่เรา ตอนนี้เนี่ยซื้อขายที่ระดับ PE 17 เท่าในขณะที่การเติบโตนะคะของกำไรในปีหน้าเนี่ยเรามองว่าน่าจะอ่อนตัวลงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสภาพคล่องที่มีมากนะคะกับตลาดญี่ปุ่นที่เรามองว่าณเวลานี้เนี่ยอาจจะไม่ถูกเมื่อเทียบกับอัตราการเติบโตเนี่ยน่าจะทำให้ตลาดในเอเชียนะคะมีโอกาสที่จะ ได้เม็ดเงินนะคะ ที่ไหลเข้ามาเนี่ยจากความน่าสนใจในเชิงของการประเมินมูลค่านะคะโดยเฉพาะในตลาดทิพย์ของเรานะคะ
ค่ะ
อินโดนีเซียกับไทยเนี่ยนะคะยังสำหรับในปีหน้าแล้วเนี่ยยังมี PE เมื่อเทียบกับการเติบโตเนี่ยอยู่ในระดับที่น่าสนใจฮะอันนี้ก็ทำให้เรายังคงเชื่อว่าในเอเชียเนี่ยนะคะโดยเฉพาะ AEC ของเราเนี่ยน่าจะยังได้อานิสงส์นะคะจากเม็ดเงินสภาพคล่องทั่วโลกค่ะ
ค่ะจากการประเมินวันนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนจับตาถึงตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 3 ของไทยนะคะปรากฏว่าประกาศออกมาโตสักประมาณ
ค่ะ
0.6% แบบนี้ถือว่าเป็นไปตามคาดการณ์หรือว่าดีกว่าคาดการณ์คะ
ค่ะ ถือว่า แย่กว่าคาดนะคะเพราะว่าเรา ก่อนหน้านี้เนี่ยเราคาดว่านะคะเศรษฐกิจเนี่ยมันน่าจะมีโมเมนตัมนะคะของการฟื้นตัวที่แรงนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้สัญญาณต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้จ่ายภายในประเทศเนี่ยดูจะอ่อนแอกว่าที่คาดนะคะ ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่เกี่ยวเนื่องกับการใช้จ่ายภายในประเทศเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะคะอย่างเห็นได้ชัดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย มันอาจจะทำให้ในแง่ของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยนะคะตาม สมมติฐานของเราเนี่ยมันลากยาวไปกว่าที่คาดนะคะอาจจะไปถึงประมาณต้นปี
ค่ะ
2558 นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงต้องรอดูว่าในแง่ของตัว ภาครัฐเนี่ยนะคะจะมีมาตรการเพิ่มเติมออกมาที่จะช่วยสร้างความมั่นใจนะคะในแง่ของการฟื้นตัวนะคะของการบริโภคภายในประเทศอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปีนี้เนี่ยนะคะเราเชื่อว่านะคะการ
ค่ะ
ปรับลดประมาณการ GDP อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะเห็นสำหรับปีนี้นะคะแต่ว่าในปีหน้าเนี่ยเชื่อว่าในแง่ของโมเมนตัมการเติบโตเนี่ยยังน่าจะอยู่ในกรอบประมาณ 4-5% นะคะซึ่งเป็นอานิสงส์ของฐานต่ำในปีนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ตลาดหุ้นไทยนั้นรอติดตามกันอยู่ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะถ้าหากว่ามองไปที่ทิศทางของตลาดเงินจะเห็นว่าแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะเปิดตลาดเช้าวันนี้อยู่ที่ 32 บาท 80 สตางค์ถึง 81 สตางค์ค่ะในขณะที่ตลาดหุ้นไทยนะคะในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ AEC PLUS นั้นประเมินเอาไว้ทิศทางของตลาดหุ้นไทยนั้นน่าจะมีกรอบการเคลื่อนไหวสักประมาณ 1,560 นะคะเป็นแนวรับและแนวต้านอยู่ที่ 1,580 ซึ่งผลประกอบการในไตรมาสที่ 3 นั้นที่ประกาศออกมาอาจจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะส่วนใครนะคะอยากจะประเมินทิศทางของการลงทุนในช่วงระยะเวลานี้นะคะหลายๆคนนั้นก็อยากจะวางแผนการลงทุนแต่ว่าวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจไปติดตามได้ในรายงานพิเศษค่ะ
คุณผู้ชมคะปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจไทยค่ะยังถือว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในระยะยาวและยังหาทางออกไม่ค่อยได้ค่ะทำให้ในปีนี้เองนะคะทางเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะได้มีการจัดสัมมนาในหัวข้อความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจไทยเราจะสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้ยังไงวันนี้เรามาพูดคุยถึงรายละเอียดความน่าสนใจกันค่ะโดยเราจะร่วมพูดคุยกับท่านดร.กิริดา เภาพิจิตรนะคะท่านเป็นศิษย์เก่าจากเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์และตอนนี้ยังเป็นนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสจากธนาคารโลกด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหญิง
ค่ะอย่างที่เมื่อกี้พูดไปนะคะว่าตอนนี้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยก็คือความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจหลายๆคนมองว่าเอ๊ะความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็อย่างที่คุณหญิงพูดนะคะว่าการขยายตัวเศรษฐกิจเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากจะขยายเศรษฐกิจโดยที่ให้การขยายตัวนั้นมันกระจายไปสู่ทุกภาคส่วนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยมีความเหลื่อมล้ำสูงในประเทศก็แปลว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยยังเข้าไม่ถึงนะคะโอกาสของการที่จะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ได้ประโยชน์จากการขยายตัวจากเศรษฐกิจนั้นนะคะ
ค่ะถ้าเราแก้ไขปัญหาตรงนี้ความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งมิติรายได้หรือว่าที่ดินมันจะทำให้เศรษฐกิจไทยหรือว่าการพัฒนาของเราเนี่ยเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ถ้าสมมุติว่าเรามีทรัพยากรอยู่100นะคะแต่ว่ามีแค่คนกลุ่มเดียวนะคะที่สามารถจะเข้าถึงทรัพยากรนั้นและใช้ทรัพยากรนั้นนะคะตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่น่าเสียดายนะคะที่คนอื่นๆเนี่ยซึ่งอาจจะสามารถเอาทรัพยากรนั้นไปใช้มีประโยชน์ได้ด้วยเนี่ยแต่เขากลับเข้าไม่ถึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้ประเทศเราอาจจะโตช้านิดนึง นะคะเนื่องจากว่าทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยไม่สามารถใช้ได้ถึงประโยชน์สูงสุดเพราะว่ามีคนแค่กลุ่มเดียวถ้าเขาได้รับเนี่ยก็คิดดูสิคะว่าประเทศเราจะพัฒนาไปได้เร็วขนาดไหนเพราะเราจะมีคนดีคนเก่งนะคะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะในประเทศเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราลดความเหลื่อมล้ำในมิติต่างๆนี้ได้เนี่ยนะคะก็จะทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้านะคะไปได้เร็วกว่าปัจจุบันนะคะ
ค่ะ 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 อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนที่ทางภาครัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้ามาร่วมแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะดร.
ถ้าถามว่าเป็นปัญหาถึงกับเร่งด่วนไหมนะคะก็ดูเหมือนกับว่าก็ค่อนข้างจะสำคัญนะคะในการที่จะนะคะทำให้ประเทศเราเนี่ยสามารถจะโตแบบกระจายได้แต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่าการที่จะทำเช่นนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานะคะอย่างเราจะเพิ่มคุณภาพของการศึกษานะคะหรือการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะหรือการถือครองที่ดินที่เป็นธรรมมากขึ้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา
ค่ะ ค่ะ ปัญหานี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาค่ะที่จะส่งผลทั้งผลดีและผลเสียต่อทิศทางเศรษฐกิจได้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณดร.กิริดามากค่ะ
แน่นอนนะคะว่าความเหลื่อมล้ำนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องเป็นปัญหาหนึ่งนะคะในการแก้ไขจัดการเพราะว่าณปัจจุบันนะคะถ้าหากว่าไปดูผลสำรวจจะเห็นได้ว่าทิศทางของผลประกอบการหรือว่ากำไรส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะกว่า 93% ค่ะถึง 97% นั้นเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะคะก็อาจจะถ้ามีการดูแลเรื่องนี้ก็จะทำให้การกระจายรายได้นั้นเข้าถึงมากยิ่งขึ้นส่วนใครติดตามเรื่องราวของการลงทุนในเอเชียนะคะรวมไปถึงการที่มองเข้ามาในอาเซียนของเราเองนะคะมีตลาดทุนที่ไหนน่าสนใจกันบ้างไปติดตามได้ใน AEC Tips ค่ะ
วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นพันธมิตรของอาเซียนค่ะ นั่นก็คืออาเซียนบวก6เริ่มต้นกันที่ตลาดหลักทรัพย์ของอินเดีย เชื่อไหมคะว่ามีตลาดหุ้นถึง 3 แห่ง ก่อตั้งมาแล้วยาวนานกว่า 139 ปี Bombay Stock Exchange หรือ BSE ตลาดหลักทรัพย์แห่งแรกของอินเดีย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1875 โดยมีบริษัทจดทะเบียนตามราคาตลาดประมาณ 1 ล้านล้านดอลลาร์ และในปี 1992 อินเดียเปิดตลาดหลักทรัพย์เป็นแห่งที่ 2 ค่ะ ชื่อว่า National Stock Exchange หรือ NSE และล่าสุดในปี 2008 ตลาดหลักทรัพย์ MCX SX ตลาดหุ้นแห่งที่ 3 ของอินเดียก็เปิดทำการ ภายใต้การแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นตามไปด้วย ตลาดหลักทรัพย์ของอินเดียทั้ง 3 แห่งค่ะ ตั้งอยู่ที่เมืองมุมไบ ซึ่งเป็นแหล่งการค้าการท่องเที่ยว และเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของประเทศอินเดียค่ะ
ว่าเป็นการเรียนรู้นะคะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการลงทุนในอนาคตข้างหน้าด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณแพนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ